สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การปัดกวาดเช็ดถู
สวัสดีค่ะ อุบาสิกาแก้วผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาทุกท่านค่ะ อุบาสิกาแก้วทุกท่านคะเนื่องจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานั้นนะคะมีผลกระทบโดยตรงต่อความเป็นอยู่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพจิตใจค่ะ ดังนั้นนอกจากที่เราจะต้องจัดเก็บสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบแล้ว ก็ยังจะต้องหมั่นดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาดอยู่เสมอๆด้วยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้สถานที่นั้นๆ เป็นที่ที่น่าอยู่เทวดาหลงรักษา แล้วก็ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่สถานที่นั้นๆด้วยค่ะ เมื่อพูดถึงการทำความสะอาดนะคะปัดกวาดเช็ดถู หลายท่านอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ปกติก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วการปัดกวาดเช็ดถู ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องพื้นๆนะคะ แต่กลับมีความลึกซึ้ง แล้วก็มีหลักการ มีสาระที่น่าทึ่งแอบแฝงอยู่มากมายทีเดียวค่ะ ซึ่งผู้ที่รู้แล้วก็นำมาบอกสอนแก่พวกเราทั้งหลายนั้น ก็คือคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายค่ะส่วนการปัดกวาดเช็ดถูที่คุณยายอาจารย์ท่านได้สอนมานั้นจะมีหลักการและก็ขั้นตอนอย่างไรนั้นนะคะ มีความละเอียดลึกซึ้งแค่ไหน แล้วก็จะเกิดประโยชน์อะไรกับเราบ้าง เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การปัดกวาดเช็ดถู การปัดกวาดเช็ดถูนั้นมีหลักการที่สำคัญคือ 1. ทำความสะอาดจากบนลงล่าง 2. ทำความสะอาดจากพื้นที่ยากไปพื้นที่ง่าย 3. กวาดถูไปในทิศทางเดียวกัน 4. เลือกอุปกรณ์กวาดและถูให้เหมาะสมกับงานและพื้นผิววัสดุ การทำความสะอาดห้องและอาคารทั่วไป มีวิธีการง่ายๆคือ เริ่มจากการขจัดฝุ่นผงหยาบๆ เช่น หยากไย่ ด้วยการปัดจากเพดาน ไล่ลงมาตามผนัง จนถึงเครื่องเรือนต่างๆ แล้วกวาดเอาฝุ่นผงใหญ่ๆเหล่านั้นที่ตกอยู่บริเวณพื้นห้องออกไป หลังจากนั้นขจัดฝุ่นผงละเอียดๆ ด้วยการเช็ดทำความสะอาดเครื่องเรือนต่างๆ และตามด้วยการถูพื้นห้องจนไม่มีฝุ่นผงเหลืออยู่เลย การปัดมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ไม้กวาดหยากไย่ 2. ไม้ปัดขนไก่ เริ่มจากการใช้ไม้กวาดหยากไย่ ปัดหยากไย่หรือฝุ่นผงจากบนเพดานและมุมห้องลงมาก่อน จากนั้นใช้ไม้ปัดขนไก่ ปัดไปในทิศทางเดียวกันจากบนลงล่าง โดยการกดลาก ถูเบาๆ และต้องดูทิศทางลม ให้ปัดไปในทิศทางเดียวกันกับลม เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายกลับมาหาตัวเรา การกวาดมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ไม้กวาดดอกหญ้า 2. ที่ตักผง เลือกใช้ไม้กวาดดอกหญ้าที่มีขนาดพอดีกับฝ่ามือ และมีความยาวที่เหมาะสมกับส่วนสูงของเรา โดยกวาดจากซอกมุมออกมาก่อน และกวาดไปในทิศทางเดียวกัน สามารถใช้ไม้กวาดกวาดได้ทั้งสองมือ ก็จะทำให้เกิดความสมดุลของร่างกายในขณะกวาด และยังทำให้กวาดเสร็จได้เร็วขึ้นอีกด้วย ที่สำคัญจะต้องไม่กวาดย้อนทิศทางลม วิธีการจับไม้กวาด ให้จับบริเวณปลายด้าม ใช้นิ้วชี้บังคับทิศทาง ขณะกวาดให้ออกแรงกดพอประมาณ กวาดไปข้างหน้า ไม่ตวัดปลายไม้กวาดสูงจากพื้นเกิน1ฝ่ามือ เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย ควรมีการตักฝุ่นเป็นระยะระยะ และในขณะกวาดไม่ควรให้หลังงอ เพราะจะทำให้เสียทั้งสุขภาพและบุคลิกภาพ การเช็ดมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ผ้าเช็ดทำความสะอาด 2. ถังน้ำ การเช็ดทำความสะอาดเครื่องเรือนต่างๆ จะใช้หลักการเดียวกัน คือ ต้องเลือกใช้ชนิดผ้าให้เหมาะสมกับงาน เช่น ผ้าถูพื้น ก็ควรใช้ถูพื้นเท่านั้น ไม่ควรนำมาเช็ดโต๊ะ ตู้ เตียง และสิ่งของอื่นๆ เพราะเป็นผ้าที่ใช้เช็ดพื้นผิวที่มีความสกปรกมาก อาจจะมีเม็ดทรายหรือเศษวัสดุที่มีคมฝังอยู่ในเนื้อผ้า หากนำมาเช็ดพื้นผิวเครื่องเรือน ก็จะทำให้เกิดรอยขีดข่วนขึ้นได้ การเช็ดเริ่มจากการใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วบิดผ้าให้หมาด จากนั้นพับผ้าให้เป็นสี่เหลี่ยม ขนาดพอดีกับฝ่ามือ นำมาเช็ดบริเวณพื้นโต๊ะด้านบนก่อน โดยเช็ดไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นให้เช็ดไปตามลำดับจากบนลงล่าง และเช็ดในซอกมุมต่างๆให้ทั่วโต๊ะ หากเป็นโต๊ะไม้ ก็ให้ถูไปตามลายไม้ เพื่อป้องกันอันตรายจากเสี้ยนไม้ เมื่อผ้าสกปรก ให้กลับหน้าผ้าเอาด้านที่สะอาดออกด้านนอก แล้วทำการเช็ดต่อไป และจะต้องหมั่นซักผ้าบ่อยๆ ส่วนการเช็ดวัสดุอื่นๆ ก็ให้ทำในลักษณะเดียวกัน การถูมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. ไม้ถูพื้น 2. ผ้าถูพื้น 3. ถังน้ำ เริ่มด้วยการบิดผ้าให้หมาด ค่อนไปทางแห้ง แล้วพับผ้าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดพอดีกับไม้ถู วางผ้ากับพื้น แล้วนำไม้ถูมาวางลงบนผ้า แล้วพับผ้ามาพาดบนไม้ถู ส่วนการถูนั้นให้ถูไปตามแนวยาวของแผ่นกระดาน หรือลายของพื้น ขณะถูให้หมั่นกลับหน้าผ้าบ่อยๆ และเมื่อกลับจนทั่วทุกด้านแล้ว ให้ซักผ้าก่อน แล้วจึงนำไปถูอีกครั้ง ก็จะทำให้พื้นสะอาดหมดจดไม่เป็นคราบตกค้าง การเก็บรักษาอุปกรณ์ 1. ไม้กวาดหยากไย่ ให้ดึงเอาเศษหยากไย่ทิ้ง และเคาะฝุ่นออก 2. ไม้ปัดขนไก่และไม้กวาดดอกหญ้า ให้เคาะเอาฝุ่นออก 3. ไม้ถูพื้น ให้ล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง เมื่อทำความสะอาดแล้ว ก็ให้นำไปเก็บไว้ในที่ที่ไม่เปียกชื้น ไม่โดนฝนหรือน้ำค้าง โดยตั้งให้ปลายชี้ขึ้น เพื่อไม่ให้ดอกหญ้าพับงอ หรือจะแขวนไว้ก็ได้ 4. ผ้าทุกชิ้นให้นำไปซักให้สะอาด และแยกตามชนิดผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อานิสงส์ของการทำความสะอาดมีดังนี้ 1. เกิดอุปนิสัยรักความสะอาด ส่งผลให้อยากรักษากาย วาจา ใจ ให้สะอาดด้วย 2. มีผิวพรรณวรรณะและจิตใจเบิกบานผ่องใส เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา เพราะใจก่อเกี่ยวอยู่กับความใสความสะอาด ทำให้เป็นคนละเอียด รอบคอบ ประณีต ช่างสังเกต รู้จักวางแผนงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน 3. เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 4. มีใจที่ละเอียดอ่อน เป็นสมาธิได้ง่าย ยังผลให้ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายได้เร็ว ทำให้เข้าถึงธรรมได้ง่าย
เห็นไหมคะว่าเรื่องที่ดูพื้นๆนะคะแต่ด้วยภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคุณยายอาจารย์ ประกอบกับความเอาใจใส่หมั่นสังเกต มีการพัฒนาอยู่เสมอ แล้วก็รู้จักจับแง่คิดของสิ่งเหล่านั้นนะคะท่านจึงสามารถถ่ายทอดออกมาจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นบทฝึกวัฒนธรรมของชาวพุทธทำให้การปัดกวาดเช็ดถู ที่คนทั่วไปเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดานี้นะคะสามารถใช้ฝึกความเป็นทีม การทำงานอย่างมีขั้นตอน ความประหยัด การรู้จักสังเกต การรู้จักประมาณ ความประณีตละเอียดรอบคอบ การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ยังฝึกในเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายค่ะ ดังนั้นนะคะเรามาร่วมกันฝึกฝนเพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมอันดีงาม ด้วยการปัดกวาดเช็ดถูที่อยู่อาศัย ตลอดจนวัดวาอารามของเราให้มีความสะอาดเรียบร้อย โดยปฏิบัติตามคำสอนของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้เป็นต้นแบบของอุบาสิกาแก้วทุกท่านกันนะคะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญมากับอุบาสิกาแก้วทุกท่านมาในโอกาสนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ